คิตตี้ คริสติน่า ภรรยา เอส กันตพงศ์ อุ้มลูกสาวเยี่ยมสามีหลังอาการวิกฤต เรียกได้ว่าเหล่าแฟนๆต่างส่งกำลังใจ เมื่อ คิตตี้ คริสติน่า หรือภรรยาของพระเอกดัง เอส กันตพงศ์นั้นก็ได้เผยภาพแรกสามีอาการยังวิกฤตขณะลูกสาวนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงในโรงพยาบาล โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุว่าคอยอยู่เคียงข้างเธอทุกวันให้เธอดีขึ้นไม่ว่าเหนื่อยจะเหนื่อย บางทีก็เบื่อวาเลนติน่ารักพ่อของเธอมากและเข้มแข็งที่จะอดทน เรารักคุณมาก และล่าสุดทางด้าน คิตตี้ คริสติน่า หรือภรรยา เอส กันตพงศ์นั้นก็ได้อุ้มลูกสาว น้องวาเลนติน่า เยี่ยมสามีหลังอาการวิกฤตโดยงานนี้เธอนั้นก็ได้อัปเดตภาพล่าสุดขณะอุ้มลูกสาวเฝ้าสามีข้างเตียง พร้อมระบุข้อความว่า Always by your side อยู่เคียงข้างคุณเสมอ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจว่า ขอให้ตื่นกลับมาอยู่กับครอบครัวไวๆนะคะ